ก็เห็นวิถีมันแบบอะไร
ข้ามเครื่องกีดขวาง ข้ามเครื่องกีดขวาง ผู้หญิงคนนั้นก็แบบเอ้ย
เอ๊ะเห็นแอบเห็น
อะไรแวบๆดาวตกหรือเปล่าพอหันไปมองปุ๊บ
หันไปมอง <laughs> เฮ้ยเล่นน้ำบนรถไฟหรือเปล่าเออ
เฮ้ยมันเลยสงกรานต์แล้วนะ
เอออะไรอย่างนี้ก็เลยตกใจตกใจ
แล้วมันก็ไม่ร้อนแล้วด้วยอ่ะ
ไม่ร้อนแล้วก็เลยหันไปมองอะไรยังไง
พอตกใจปุ๊บ ไม่รู้จะทำยังไงแม่สอนบอกว่าลูกถ้าเห็นเหตุการณ์อะไรนิ่งไว้
นิ่งไว้หันกลับมาแล้วกดบีบีต่อ
แล้วก็ไปบอกเพื่อนแกเมาส์ในบีบีจ้ะ
<laughs> เออ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
จ้ะ
สาวๆที่อยู่ในที่สาธารณะต่างๆขนาดในรถไฟก็ยังน่ากลัวแล้วใช่ไหม่ดีที่เขาทำร้ายตัวเองเขาไม่ทำร้ายคนข้างๆ
อืม อืม ใช อืม ถูกต้อง
สะกิดมาแล้วให้ดูอย่างเงี้ย
<laughs>
มาเล่นด้วยกันไหม อย่างนี้ก็อันตรายเพราะฉะนั้นระวังเนื้อระวังตัวและที่สำคัญเจ้าหน้าที่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องสอดส่องดูแลด้วยระวังด้วย
หรือว่าน้องๆคนไหนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บางคนอาจจะตกใจแล้วไม่กล้าไงคือทำเป็นนิ่งซะก็โอเคแต่ว่าคนแบบนี้เนี่ยปล่อยให้มันลอยนวลในสังคมไม่ได้
แม่เจ้าต้องจะทำยังไงคะ
เออ หันไปจับเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ ไม่คือเราไม่กล้าใช่ไหม
จับตัวส่งเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ถูกต้องเราไม่กล้าใช่ไหมเราไม่กล้าจับเองหรืออะไรอย่างนี้เราก็หันไปมองคนข้างๆส่งซิกหรือว่าเขามีเจ้าหน้าที่นี่บนรถไฟฟ้าเนี่ยบอกเขา
ลุกขึ้นลุกขึ้นไป
ลุกขึ้นไปเดินหนีซะแล้วไปบอกว่าช่วยหน่อย
พี่คะพี่คะเหตุการณ์แบบนี้หนูกลัวนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเกิดขึ้นมาแล้วเขานั่งไกลๆ
แบบนี้มันคือการทำอนาจาร
เดี๋ยวหลายรอบ
นะคะยังไงก็อ่ะยังไงต้องระมัดระวังตัวด้วยสมัยนี้
ฝากเตือนผู้หญิงด้วยนะจ๊ะระมัดระวังตัวด้วยนะบางทีเราต้องสังเกตด้วยว่านั่งข้างๆเนี่ยทำไมเขาถึงมีเหตุการณ์นั้นเราใส่สั้นเกินไปหรือเปล่า
จ้ะ อืม
ทำให
ถูกการแต่งเนื้อแต่งตัวของเราไปปลุกอารมณ์เขาหรือเปล่านะ
้ นั่นไงเพราะฉะนั้น นะคะอนาจารย์ก็เพิ่งผ่านไปที่สีลมนี่ก็มีอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วย
อ่ะฝากไว้ อืม จ้ะ
ข่าวต่อมาจากไปยุ่งข่าวคนอื่นมานานแล้วมาข่าวของเรากันบ้าง
<laughs> เออ
กุ๊บกิ๊บปิน
ก็ยังยุ่งอยู่ดีแหละ <laughs> เออ
เอาเรื่องคนอื่นอยู่ดีใช่ไหม แต่มันเป็นหน้าที่ของเราไง
เอาเสนอไป
กุ๊บกิ๊บปีนเกลียวจิ๊กนวรัตน์ค่ะข่าวนี้เนี่ยเราเคยนำเสนอมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะและตอนนั้นเนี่ยกุ๊บกิ๊บก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่จริง
ค่ะ อือฮึ ไม่มีหรอก
หนูไม่มีหรอกพี่จิ๊กเขาสอนหนูเพราะหนูเป็นคนแบบว่าโวกเวกโวยวายเขาก็สอนว่าเอ้ยในกองอย่าเสียงดังนะลูกโน่นนี่นั่นไม่ได้มีอะไรเลยเคารพกันดีและที่สำคัญในกองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้คุยอะไรกันมากมายด้วยแต่คราวนี้เนี่ยนะคะก็มีข่าวออกมาอีกนะคะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะปีนจริงหรือเปล่าเพราะว่ามีข่าวไม่หยุดไม่หย่อนนะคะทีนี้เนี่ยเรามีสัมภาษณ์เจ๊จิ๊กนวรัตน์ค่ะว่าน้องกุ๊บกิ๊บของเราเนี่ยอดีตรักมาริโอนะคะ
เอ อ ถูก ค่ะ อืม อืม
ปีนเกลียวจริงหรือเปล่าแล้วก็
โอ้
ข้ามรุ่นจริงหรือเปล่า
ใช่เพราะครั้งที่แล้วเราฟังแต่เสียงของกุ๊บกิ๊บเรายังไม่มีของพี่จิ๊กนวรัตน์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จัดให้ค่ะ
จ้า ไปฟัง ค่ะไปฟังพี่จิ๊กค่ะ
<laughs> ถาม โอ้ยถามอย่างนี้พี่หนักใจมากเลยนะเพราะว่า จะตอบไงดีอ่ะ คือไม่อยากจะพูดอะค่ะไม่อยากจะพูด นะคะ เอาในสิ่งที่เป็นจริงก็แล้วกันว่าถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักเล่นละครด้วยกัน ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีกระทบกระทั่งหรืออะไรกันบ้างไหมคะพี่จิ๊ก
พี่ไม่ได้สื่อสารหรอก ค่ะพี่ไม่ได้สื่อสารนะคะแล้วก็ คือน้องเขาก็มาขอโทษแล้วก็ร้องไห้ ค่ะ
คือว่าเขาอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะพี่จิ๊กในสายตาพี่จิ๊ก
ก็ คือ คือยังไงดีไม่ตอบดีกว่าได้ไหมคะก็คือเป็นอันว่าถ้าน้องเขาร้องไห้ขอโทษนะพี่เขาเข้าใจความรู้สึกของน้อง ว่า
เรียกว่าไม่ติดใจอะไรอีกแล้วกับข่าวนี้กับเรื่องนี้
ค่ะ คือใช่ค่ะเราจะไม่ติดใจอะไรค่ะเพราะว่าน้องเขาก็คงเด็กด้วยอะค่ะอะไรเพราะว่าเราเป็นดาราใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทำงานเกี่ยวกับตรงนี้อยู่แล้วเราจะมานั่งโกรธคนนั้นโกรธคนนี้ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องทิ้งวางปล่อยวางค่ะเพราะว่าชีวิตใครชีวิตมันแต่ละคนวิถีชีวิตไม่เหมือนกัน
ได้แนะนำอะไรน้อง
ค่ะ
ไม่ได้ตักเตือนอะไรหรือเปล่า
พี่เป็นคนพูดตรงนะพี่เป็นคนพูดตรงคือพี่จะไม่แนะนำอะไรใครอะค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อเขาเราจะพูดตรงๆในชีวิตของเราที่เรา จะพูดว่า เหมือนกับว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ต้องทำไมแค่นั้นเองอะแต่เราจะไม่พูดอะไรเยอะค่ะ แล้วเราไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีความสามารถจะไปเตือนใครได้ในวงการเพราะแต่ละคนก้าวเข้ามาในชีวิตทุกคนก็มีชีวิตของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันค่ะ
อื
นั่นไง
ม
งงเป็นไก่ตาแตกกันไปเลย
<laughs> อะไรยังไง
กุ๊บกิ๊บบอกว่าไม่เลยมาเตือนค่ะว่าหนูอย่าทำอย่างนั้นนะคะเราก็ให้ความเคารพเชื่อฟัง
อืม
แล้ว
แต่เจติ๊กบอกว่าน้องเข้ามาขอโทษแล้วร้องไห้
นั่นไง
คืออะไร คิด
เจ๊
อะไร
ก็เจ๊สอนหนูอ่ะ
เออ ก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่ <laughs> ก็ไม่รู้จะเตือนอะไรยังไงได้แค่นี้เจเป็นคนพูดตรงเจพูดตรงเจอะไรที่ไม่ดีไม่ควรจะพูด
หนูก็ตรงนะ
เออตรงเจอตรงนี่ไง
หนูก็พูดตรง เจอนี้ฉันก็ร้องไห้เจออย่างนี้ฉันก็ร้องไห้โอ้เจ๊จิ๊กพูดคลุมเครือนะไม่เคลียร์ชัด
เออ อืมไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ถ้าคนไหนที่ไม่ได้เคยฟังกุ๊บกิ๊บพูดแล้วมาฟังแค่พี่จิ๊กพูด
เออ เออ
ถ้าเป็นฉันก็คิดว่ากุ๊บกิ๊บทำอ่ะ
คือ คิดว่าไงเปา ทำใช่ไหม
ผู้ใหญ่พูดขนาดเนี้ย
ถูกต้องแต่ว่าณวันที่ย้อนอดีตกลับไปที่เราเคยนำเสนอข่าวไปเนี่ยกุ๊บกิ๊บเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยค่ะคือแบบกับพี่จิ๊กก็รู้จักกันพี่จิ๊กก็เหมือนแบบสอนเตือนหนูหนูก็โอเคหนูก็แบบเออรับฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
ใช่ปะล่ะ ได้นะคะได้นะคะ
รันราเขาก็ลันลาอะไรอย่างนี้เออแต่พอ้มาฟังสัมภาษณ์ของเจ๊จิ๊กเองเนี่ยไม่ใช่นะเปา
โอ ไม่ใช่เลยคนละฟิลเหมือนประมาณว่า
เออคนละอารมณ์
ไม่ใช่พ่อใช่แม่เตือนกันไม่ได้อยู่แล้ว
เออคือเหมือนกับว่าณวันที่ผ่านมาเนี่ยกุ๊บกิ๊บเป็นคนออกมาให้ข่าวคนเดียวไง
ใช่
ออกมาพูดว่าไม่มีอะไรแต่ว่าไม่มีใครไปสัมภาษณ์เจ๊จิ๊กแต่ณวันนี้เราได้มาเจอตัวเจ๊จิ๊กสื่อมวลชนเลยเข้าไปถามปุ๊บเจ๊จิ๊กก็เลยบอกว่าคงอึดอัดอ่ะคงแบบ เหมือนอยากให้ทุกคนรู้แต่แกเป็นผู้ใหญ่ไงก็อยากพูดอะไรมาก
เท่าที่เราฟังคุณผู้ชมต้องพูดอย่างนี้ว่าเท่าที่เราฟังจากเจ๊จิ๊กคือสามารถตีความได้ว่า
ถูก เออ อืม
พูดไม่อยากจะแบบว่าเด็กตรงๆ
ถูก
แต่คำพูดของเจ๊จิ๊กทุกคำเนี่ย มันค้านที่กุ๊บกิ๊บพูดหมดเลยว่ากุ๊บกิ๊บบอกว่าแนะนำเจ๊จิ๊กบอกไม่ได้แนะนำ
คือ เออไม่ไงเจติ๊กอาจจะแบบไม่ให้คำไม่ให้สัมภาษณ์ว่าเด็กมันทำแต่ทุกอย่างที่เจติ๊กพูด คือเด็กมันทำอ่ะเออ <laughs> จบปะจบปะเออเนาะจบเนาะอันนี้ก็เคลียร์ง่ายๆ
ดูมันทำดูมันทำดูมันทำ
<laughs> แค่นั้นล่ะนะก็เคลียร์ไปว่าคือเจ๊ตอบแบบไม่เคลียร์แต่เราฟังแล้วเราเคลียร์ว่ะนะเราเคลียร์ว่าเขาอาจจะทำจริง อะไรจริง
ต้องก็แอบแรงบ้างอะไรบ้างนะ โอเคเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันใครจะอะไรยังไงสร้างข่าวหรือเปล่ารวมตัวกันสร้างกระแสข่าวหรือเปล่าละครอันนี้ก็ไม่รู้
<laughs> เออ ถูก เอ อ ไม่รู้ต้องติดตาม
มันเป็นเทคกระตรงเทคกติกหรือเปล่า
ถูกต้องอ่ะพูดถึงเจจิ๊กไปแล้วเจจิ๊กก็เป็นหนึ่งนักแสดงในเคยรถข่าวพ่อตารถขิงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็อยากนำเสนอ
ใช่ค่ะ
ข่าวอีกหนึ่งข่าวเลยของสาวคนนี้นะคะบางคนเขาบอกว่าต้องหน้าคล้ายเขาเหมือนกันนะ
นะคะ
เออใหม่สุคนธวา
เมื่อวานโซบีก็เพิ่งว่าเขาไป
ว่าใคร
เปา
ว่า
รู้สึกว่าเปาเนี่ยหน้าคล้ายคนนู้นคนนี้ไปหมดเลยนะ
เออ
เวลานั่งแต่งตัวเนี่ยคนนู้นก็ว่าเธอคล้ายอันนี้เธอว่าคนคล้าย
เออฮะ อือหือ
เธอไม่เหมือนใครเลยเปา
<laughs>
เธอไม่เหมือนใครเลยโซบีบอกอย่างนี้ทำไมเธออยากคล้ายคนนั้นคนนี้เธออยากคล้ายคนนั้นนี่ต้องก็เป็นอีกคน
เออ เออ อืม อีกคนนึง
ออสโมซิสกันเลยนะ
ใช่ <laughs> เออเขาบอกคือด้วยความที่ตามั้งตาโตๆอะไรอย่างเงี้ยนะกับสาวคนนี้ค่ะใหม่สุคนธวานั่นเองนะคะกับงานถ่ายแบบเซ็กซี่มีคนให้ความสนใจเขาเยอะไงตั้งแต่เขาแบบว่าเริ่มโชว์อึมโชว์นู่นโชว์นี่เขาก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆคราวนี้นะคะเขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องเขยรถค่ะพ่อตารถขิงนั่นเองนะคะเขาก็ให้ความสนใจกันว่าเอ๊ะซัมเมอร์นี้เนี่ยเขาจะมีการถ่ายแบบเซ็กซี่หรือเปล่า
จิกๆหน่อยเนาะ จ้ะ แคทริยาอิงลิชเราได้นำเสนอข่าวไปแล้วคุณผู้ชม
เถอะ
เปิดซิงจ้ะ
เปิดซิงเลยเหรอ
เปิดซิง
เขาไม่เคยถ่ายหรอแคทเนี่ย
ไม่เคยแต่ว่าแต่งตัวแบบเซ็กซี่ไงแต่ว่าเปิดซิงถ่ายชุดว่ายน้ำแบบ
เหรอ อ๋อ
two-piece หุ่นชีเป๊ะมากหน้าท้องชีแบบเรียบเหมือนกระดานโต้คลื่นมาก
จริงเหรอ โอ้ยมันสวยอยู่แล้วเพราะว่าเขาขาวไงหน้ามองอ่ะเสียมากนะคะอ่ะสำหรับสาวคนนี้ก็เป็นสาวผิวเข้มนะคะที่ส่วนทรงองค์เอวนี่ก็ดีเลยคราวนี้เขาก็มาถามว่ามาลุ้นกันดูซิว่าทุกซัมเมอร์เนี่ยเขาจะมีไงใหม่สุคนธวาเขาจะถ่ายตลอดนะคะแต่ซัมเมอร์นี้เขาจะถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าห่างหายไปจากแผงหนังสือนานมากแล้วก็เลยมีเสียงสัมภาษณ์จากคุณใหม่กันว่าเขามีหรือเปล่าซัมเมอร์นี้ให้หนุ่มๆน้ำตาเอ้ยน้ำลายไหลกัน
น่ามอง น้ำตา
น้ำตาไหลเพราะว่าโดนเมียตีกระบาล <laughs> เอาซื้อมาอีกแล้วเหรอเออไปดูกันดีกว่าว่าใหม่เขาจะมีถ่ายบ้างหรือเปล่าค่ะ
เอาไปดูจ้า
ยังค่ะก็ให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแล้วก็ดูหัวหนังสืออยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ฟิตตัวเองดูแลตัวเอง เพราะว่าอยากเซ็กซี่แบบไม่ใช่เซ็กซี่เหมือนคนอื่นอะอยากเซ็กซี่แบบแข็งแรงดูสปอร์ตสปอร์ตให้มันดูแบบ เซ็กซี่ที่แตกต่างจากคนอื่นดูแล้ว firm อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีแบบว่ามีติดต่อมาหรือยังคะ
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
เพราะอะไรคะเป็นเพราะว่าแบบยังไม่โดน
ไม่ มันขอให้มันคอนเซปต์โอเคอะไรอย่างเงี้ยหัวหนังสือดีแล้วก็ให้เกียรติเราเข้าใจกัน แล้วก็ ทุกอย่างออกมาโอเคหนูก็ตัดสินใจอยู่แล้ว
อืมเป็น
อยู่ที่ผู้ใหญ่ด้วย
อ่ะฮะพี่ใหม่แบนกับการถ่ายเซ็กซี่แบบว่าหวือหวาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แบนทำไมต้องแบนอ่ะเซ็กซี่คือทำให้พ่อแม่ใหม่มีความสุขได้ทุกวันนี้เซ็กซี่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะแต่เซ็กซี่ข้างนอก ที่อยู่ต่อหน้าสังคม เราต้องทำยังไงให้ดูเซ็กซี่แล้วมีมารยาทมีสัมมาคารวะ ไม่ใช่เซ็กซี่แล้วแบบเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะมันก็ดูไม่ใช่เซ็กซี่แล้วอะจริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่ใช่เรื่องงานใหม่ก็แต่งตัวปกตินะ แล้วก็ใส่ใจในเรื่อง งานละครให้ออกมาคุณภาพ ไม่ใช่ว่าใส่ใจแบบโฟกัสผิดจุดอะมันก็จะดูแบบเซ็กซี่เรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าก็ยังมีเล็ง
โอ๊ย
โอ้ยฮอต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 
มีทิชชู่ไหม
ฮะ
ซับน้ำตานักข่าวหน่อย <laughs> ซับน้ำตานักข่าวหน่อยสิเธอ
มีแต่ผ้าดิบเอาไหมจ๊ะ ทำไม
โดนใหม่เวียง
โอ
เซ็ก้ซี่เซ็กซี่ก็รู้จักกาลเทศะไม่เห็นจำเป็นต้องเซ็กซี่เรี่ยราดหรืออะไรยังไงมันคืองานโอ้โหเวียงนะ
ย ทำไมอ่ะไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เออ เออ
พ่อแม่ใหม่สบายมาได้ก็เพราะเซ็กซี่
พอเซ็กซี่ถูก
เซ็กซี่แบบถูกกาลเทศะไม่ใช่แบบว่าอยู่สังคมนอกและเซ็กซี่แบบไม่ถูกกาลเทศะ
เออ
ต้องแยกให้ออกโฟกัสเซ็กซี่ไม่ใช่อนาจาร
ถูกนี่จะบอกว่านักข่าวคนไหนไปทำข่าวเนี่ยน่าสงสารน่าสงสารเขาเหลือเกิน
แล้วมีซีดด้วยนะ ร้อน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 
ร้อนหรือคุณโมโหไม่รู้นะ
<laughs> ร้อนร้อนร้อน
ร้อนหรือโมโหก็ไม่รู้นะโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ถามอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
เอ้ยแต่ว่าในส่วนตัวแล้วเราเคยรู้จักกับใหม่อย่างเงี้ยเราเคยมองว่าน้องเนี่ยเขาเด็กกว่าเรานะ
จ้ะ เอาจริงเหรอ
เด็กกว่าเขาก็จะแบบพี่ต้องอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาเป็นคนนิสัยดีเชื่อไหมว่ารถเขาเนี่ยพระเต็มไปหมดนึกว่ารถแบบรถผู้ชายเล่นพระ
โอ้เล่น
แบบกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบธูปเทียนเขาเรียกอะไรนะไอ้หอมๆอะไร
อ๋อกำยาน
กำยาอะไรเงี้ยในรถเขาก็จะเป็นอย่างนี้
แต่ดิฉันก็ไม่แปลกเพราะว่าพระเจ้าสมัยนี้เนี่ยบางรูปเท่านั้นนะ
อืม
ชอบพระแต่ใกล้ชีจ้ะ อันนี้ก็เป็นแบบวิสัยของบางรูปเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
<laughs> อย่าพากันลงนรกเลยไปข่าวต่อไปดีกว่า
อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างอ่ะ
นะจ๊ะ
ข่าวต่อไปนะจ๊ะก็ในเรื่องของโดม
ยัง
อะไรอ่ะ
เรายังไม่พูดดีกว่าเราจะแบบ
ใช่เดี๋ยวเอา SMS ก่อนเอา SMS ก่อนนะคะสำหรับ
เราเมาก็ นะ
SMS ค่ะนะคะก็ร่วมลุ้นรับนะคะกล้องตัวนี้ได้
<laughs> จ้ะ
Sony Handycam รุ่น DCR SX 65E เราจะทำการแรนดอมแล้วก็ประกาศผู้โชคดีนะคะวันที่ 2 พฤษภาคมนี้แล้วในรายการ 108 ทรงเครื่องเจแนนแล้วก็เอ็มหัวโตจะเป็นคนประกาศนะคะก็เครื่องนี้รับรองว่าเราให้ทั้งเซ็ตแน่นอนมีขาตั้งด้วยนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ อ่า ถูกต้อง
Sony ด้วยเป็นยี่ห้อที่แบบว่า คือรถอะนะคะเราก็แจกจริง
ค่ะใช่ละ
เพราะฉะนั้นกด 8 เว้นวรรคตามด้วยข้อความมาทักทายเราการอยากรู้เรื่องอะไรก็ได้ ส่งมาก็ได้หรือว่า
ค่ะ
8 เฉยๆก็ได้ ส่งมาที่ 474 7000 ค่ะ
7,000ใช่แล้วค่ะ ช่วงหน้านะคะ แน่นอนนะคะ หนุ่มโดมกับแฟนสาวรออยู่ใช่ไหมเปา
ใช่ แล้วก็มีการเมาส์มอยกันในห้องแต่งตัววันนี้ด้วยว่า
ว่า
ไม่ได้อะ ยังไงก็คือไม่ได้อะ
อย่าพูด ไม่ได้อ่ะ ถ้าเป็นต้องก็โอเคอ่ะ แต่เป็นเพนมันไม่ได้จริงๆอ่ะ เป็นไม่ได้จริงๆ ไม่ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้าละกันเรามีภาพให้ดูด้วยแหละ
ถ้าคุยต่อก็ฉันก็รับไม่ได้เหมือนกันไปเถอะ
<laughs> ช่วงหน้านะ
รับไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ